เลือกเลยพี่น้องไม่ต้องขอร้องให้อยู่ในใจเลือกไป อยากบอกเลือกกันเมื่อเลือกทีมนี้ได้ไหม เลือกกันเข้าไปเลือกกลุ่มรวมใจพัฒนา อย่าทำใช่ไหม เลือกเลยคุณเอ๋ยทีมงานของเรานั่นนามีหัวใจรักรักชาวประชา มั่นใจนักนะเพื่อมาพัฒนาบ้านเรา
พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลนาข่าที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึงบ่าย สามโมงเย็นเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาข่า โปรดเลือกกลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนานำโดยนายธวัชชัยเที่ยงแท้เบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายธวัชชัยเที่ยงแท้เบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลนาข่าสทโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกยกทีมทั้งสองเขต นายธวัชชัยเที่ยงแท้เบอร์หนึ่งอดีตสมาชิกสภาเทศบาลและอดีตรองนายกเทศมนตรีสองสมัย นายธวัชชัยเที่ยงแท้เบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่มีประสบการณ์บริหารงานโปร่งใสใส่ใจประชาชน กลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนานำโดยนายธวัชชัยเที่ยงแท้เบอร์หนึ่งพร้อมทีมงานผู้บริหารประกอบด้วยนายพุทธาวจีประศรีอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเป็นรองนายกนายธวัชชัยแก้วมหาไทยข้าราชการบำนาญเป็นรองนายก กลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนาภายใต้สโลแกนจริงใจโปร่งใสร่วมใจพัฒนาโปรดเลือกนายธวัชชัยเที่ยงแท้เบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลนาข่าสทโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกยกทีมทั้งสองเขตเขต
เลือกเบอร์หนึ่งให้ได้เป็นนายกเลือกเลือกเบอร์หนึ่งเข้าไป กลุ่มเรานี้มีความโปร่งใสแน่แน่ ท่านกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ เลือกไป ลงคะแนนฝากไว้กลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนา
กลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนาขอเสนอแนวนโยบายที่เด่นชัดเพื่อพัฒนาเทศบาลตำบลนาข่าให้เจริญรุดหน้าชาวประชากินดีอยู่ดีมีความสุขอันได้แก่ ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ไวไฟ ในเขตชุมชนเทศบาลตำบลนาข่าก่อสร้างปรับปรุงบำรุงรักษาถนนสายหลักสายรองและสายริมสองฝั่งลำห้วยให้ทั่วทุกชุมชน ขยายเขตบริการไฟฟ้าสาธารณะไฟฟ้าส่องสว่างให้ทั่วถึงและไฟฟ้าการเกษตรลงสู่ไร่นา ติดตั้งกล้องวงจรปิดและไฟสัญญาณจราจรในย่านชุมชนปรับปรุงและพัฒนาระบบน้ำประปาหมู่บ้านให้ได้มาตรฐาน สนับสนุนและส่งเสริมด้านการศึกษาทุกระดับ จัดตั้งศูนย์ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ส่งเสริมการกีฬาเพื่อต้านยาเสพติด สนับสนุนกลุ่มอสมอปพรกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเยาวชนให้เข้มแข็ง ฟื้นฟูการทอผ้ามีขิดในครัวเรือนทุกชุมชนส่งเสริมกลุ่มผู้ค้าผ้าและกลุ่มงานด้านหัตถกรรม ส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีสำคัญของพื้นบ้านโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมจัดเก็บขยะให้เป็นระบบ แก้ปัญหาระบบระบายน้ำเสียในทุกชุมชน จัดให้มีโรงฆ่าสัตว์ให้ได้มาตรฐานและห่างไกลจากชุมชน ปรับปรุงแหล่งน้ำและสถานที่สาธารณะให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นแหล่งท่องเที่ยว สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชน จัดให้มีศูนย์บริการและช่วยเหลือประชาชนในยามเร่งด่วนและฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดโอกาสให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพัฒนาเทศบาลตำบลนาข่าให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน นโยบายดังกล่าวจะสำเร็จลุล่วงลงได้เมื่อพ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจกลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนาเข้าคูหาบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งบัตรนายกกาเบอร์หนึ่งบัตรสอทอกาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกยกทีมทั้งสองเขต
ท่านกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ เลือกไป ลงคะแนนฝากไว้กลุ่มพลังใหม่ร่วมใจพัฒนา ฝากเอาไว้พี่น้องเลือกกลุ่มของเราไม่หนีหน้า เลือกเบอร์หนึ่งนะจ๊ะมาพัฒนา บ้านเราให้รุ่งเรือง
สทเขตสองโปรดเลือกนายวิชพลชัยคำหารทนายความใจถึงพึ่งได้เบอร์หนึ่งจ่าสิบเอกคมสันดำนินข้าราชการบำนาญเบอร์สองนายจันทรวงพิมพ์อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์สาม นางวิมลนัทบุตรพักอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์สี่ นายศักดิ์ศรีศรีพะเหลาอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์ห้า และนายแสวงวุฒิเสนกรรมการหมู่บ้านบ้านนาเหล่าคำเบอร์หกโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกยกทีม